ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่รักทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ 31 นะคะ วันสุดท้ายของเดือนมีนาคม นางฟ้าขอทำ topic deep deep ลึกๆ แล้วก็แบบว่าอยากให้คุณผู้ฟังนึกถึงความรู้สึกเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ ว่ามันเป็นยังไงนะ ในชื่อ topic คือ คนที่จบกันไปเลิกลากันไป หย่าร้างหมางเมินกันไป ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ใครที่ไม่เคยจบกับใคร แนะนำให้ไปฟังคลิปอื่นนะคะ อันนี้เอาคนที่เคยแบบว่า แบบอยู่ในชีวิตคุณแล้วอยู่ๆก็จบกันไป ไม่ว่าด้วยจะเรื่องใดก็แล้วแต่เรามาอ่านพลังงานจากไพ่นะคะ ตอนนี้เขาคนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณเรามาดูซิ พลังงานจากพี่ไพ่ทาโร่ใบแรกนะคะสามดาบเจ็บปวด เจ็บที่สุดเลย เจ็บระบมไปหมดแล้วสามดาบ โอ้ my god คุณอาจจะเคยดีลความสัมพันธ์บอกเลิกเลิกลาตัดจบ รักสามเศร้ารักซ้อนดูพลังงานพี่ไพ่ก็เป็นใจ คนคนนี้อาจจะเคยดึงคุณไปอยู่ในรักสามเศร้ารักซ้อน หรือตัวคุณเองอาจจะมีรักซ้อนกับเขา และมันจบกันไปด้วยมือที่3ล้วนๆเลยค่ะ มือที่4มือที่5ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้คนที่จบกันไปนะคะ ใจจะขาดใจระบมเจ็บระทม ทุกตรมขมขื่นโอ้ยจะแม่นเนาะเจ็บอีหยังกระดอกกระเดีย พลังงานคือคนที่เลิกลากับคุณจบกันไปมองมาที่คุณตอนนี้ทำไมดูชีวิตคุณมีความสุขจัง แต่เขายังติดอยู่ในบ่วงกรรมบ่วงบรรจถรติดอยู่ในพันธนาการที่มันเอาออกจากความรู้สึกไม่ได้ทำไมนะ ตอนนี้ถ้าเขาไปเลือกคนอื่นมีคนอื่นแล้วทำไมใจเขายังนึกถึงใครบางคนล่ะ ความพูดความรู้สึกความน่ารักความละมุนของคุณทำไมมันยังทิ่มแทงเขาอยู่อ่ะ มันยังมาตื้อๆจี๊ดๆในหัวใจเขานะคะ พลังงานคือตอนนี้นะคะ คนเก่ารู้สึกยังไงกับคุณหรอ ยังคงคิดถึงไง ยังคงเสน่หา ยังคงอยากเจอแต่ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคนใหม่เขาคอยสวบคอยหยุมหัวคอยขัดขวางอยู่ แต่ก็ไม่มีใครที่จะขัดขวางอารมณ์ลึกของหัวใจเขาได้ เขายังอื่นๆยังคิดถึงคุณอยู่เนืองๆอยู่เลยนะคะ พลังงานคุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนธาตุน้ำราศีมีน ราศีมีนอาจจะเคยทำให้คุณเจ็บปวด ทิ่มคุณจนไม่รู้จะทิ่มยังไง แต่พอเลิกลาตัดจบกับคุณไป อ้าว คดีพลิกเลิกรักเลิกคิดถึงไม่ได้ซะงั้น นี่คือพลังงานพี่ไพ่ใบแรกนะคะเศร้าเด้อเศร้าเด้อ ไปต่อนะคะ คนที่จบกันไป คนที่เลิกลากันไป ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เรามาดูกันจากพลังงานพี่ไพ่ทาโร่นะคะอ๋อทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ เขารู้สึกว่าอิจฉา อิจฉาคนที่จะมาในชีวิตคุณ ก็มันอิจฉา เขาอยากบอกว่า7ถ้วย ทำไมเรารู้สึกว่าเราขาดเธอไม่ได้2 7 7 2 3 7 7 3 พลังงานคือ ก็ยังเป็นธาตุน้ำ นางฟ้ามองว่าคนที่เข้ามาฟังใน topic วันนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกดูสิมีราศีมีนราศีกรกฎตอนนี้นะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณเขารู้สึกอยากกลับมาอยากกลับมาเป็น choice เป็นตัวเลือกอยากกลับมาให้คุณทำโทษอโหสิกรรมให้เขาเขารู้สึกไม่มีความสุขเลยสิ่งที่เขาเลือกทำไมมันถึงแย่มันถึงได้แบบไม่เป็นไปตามที่เขาหวังไว้ฝันไว้ มีใครคนหนึ่งกำลังทำให้เขาเสียใจมีใครคนหนึ่งกำลังแทงข้างหลังหักหลังเขานี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเวรกรรมเวรกรรมใดที่เขาทำกับคุณตอนนี้มันกลับมาย้อนสอนมันเป็นมุมแมลงที่กลับมาทิ่มเขา3ดาบ4ดาบ5ดาบ คนที่เขาไปเลือกไปคบไปดีลอยู่อาจจะดึงมือที่3เข้ามาทิ่มแทงให้เขาทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกของใครคนนั้นแต่ว่าตอนนี้เขานั่งพินิจพิเคราะห์อยู่มุมมืดอยู่ในแบบว่าเข้ามุมของตัวเองเขารู้สึกว่าอุ๊ยอยากกลับไปหาคุณอยากเจอคุณอยากขอโทษขอโอกาสแล้วก็แบบอยากพบอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้งแต่คุณคงไม่อยากเจอเขาแล้วคุณคงอยากจะแบบว่าฮ่าปิดประตูใส่หน้าเขาปึ้งเพราะว่าคุณแบบคงรังเกียจเหม็นหน้าเขาความเจ็บปวดครั้งนี้นะคะมันทำให้เขารู้สึกแล้วว่าแบบโอ้โห การแบบว่าทำร้ายจิตใจคุณทำร้ายหัวใจคุณเนี่ยเวรกรรมมันติดจรวดแบบนี้นี่เองนะคะคนเก่าอยากบอกว่าเสียดายแล้วก็อยากกลับมาให้คุณแบบว่าให้โอกาสเขานะคะ ไปต่อนะคะ คนที่เลิกลาตัดจบกับคุณไปใครก็ได้ที่เลิกลากับคุณไปดูซิตอนนี้เขามองคุณยังไงเขามองว่าคุณเลอค่าพรีเมียม luxury อยากกลับมาคุณดูสวยดูแพงดูมีงานมีการมีใครรายล้อมความเป็นราชินีถือถ้วยคุณถือหัวใจคุณแบบเหมือนยึดมั่นถือมั่นกับ เขานะคะอยากบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณถืออยู่ตอนนี้คงไม่มีเขาแล้วใช่ไหมอะ เขามองว่าคุณมองเขาแบบว่าแบบอย่างเหยียดอะประมาณว่าเขารู้สึกตัวเล็กตัวน้อยไม่คู่ควรกับคุณเลยกลับมาในฐานะอะไรในฐานะแฟนเก่าที่คุณทิ้งไปหรือในฐานะแฟนเก่าที่เคยทำร้ายหัวใจคุณตอนนี้คนคนนี้ออกแนวแบบว่าหลอนนะคะหลอนว่ากูจะกลัวว่าคุณจะเกลียดเขาโกรธเขาไม่ยกโทษให้เขาและมองมาที่คุณนะเธอเธอสวยเธอปังตอนนี้คุณอาจจะ move on อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างสง่างามกลายเป็นแบบมีช้อยมีคนเข้ามาให้คุณเลือกให้คุณจีบ หรืออาจจะเป็นคนดีๆกว่าเขาที่เข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอยัดเยียดความสุขให้คุณและคุณก็ไม่ได้มองเขาอยู่ในสายตาตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะคุณพรีเมียมเป๊ะปังกะละมังถังหม้อแล้วก็ไม่เคยคิดว่าเขาดีพอหรือว่าอยากให้กลับมาอยู่ในสายตาคุณเลยเขามองว่าคุณแบบโหดเหี้ยมใจร้ายดุดันแต่ว่ามันก็สมควรแล้วล่ะเพราะเขาทำคุณไว้เยอะมากทีเดียวเชียวนะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะดีกับเขามากแล้วคุณอาจจะแบบว่าให้เขาเลือกว่าเขาจะเลือกใครแล้วเขาก็ไปเลือกมือที่3ตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคมันจบไปแล้วมันผ่านไปแล้วถ้าตอนนี้เขาจะกลับมาคุณไม่เอาแล้วคุณไม่อยากเจอไม่อยากสนใจคุณผลักไสไล่ส่งให้เขาไปคบกับมือที่3แล้วมือที่3ก็ทำให้เขาแบบว่าหัวใจแตกสลายเจ็บปวดเนี่ยแหละค่ะมันย้อนสอนมาทิ่มแทงเขาหมดเลยแล้วคุณน่ะดูสิคุณดูดีดูดีมีช้อยมีตัวเลือกเป็นราชินีถือถ้วยมี7ถ้วยใครก็อยากจะมาเสนอให้คุณสนองแต่ว่าคุณก็เหมือนแบบว่าไม่อะอยู่ในพื้นที่ตัวเองอย่างสง่างามนะคะนี่คือสิ่งที่เขามองคุณว่าคุณเลอค่าสง่างามมากๆในวันที่ไม่มีเขาแล้วนะคะ ไปต่อนะคะคนที่จบไปเลิกลากันไปเนี่ยเขามองคุณยังไงตอนเนี้ยเขามองว่าคุณแบบว่ามองเขาเป็นธาตุอากาศดูสิเขาเจ็บปวดอ่ะก้าวดาบเขาปวดหัวใจอ่ะปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน ก็เธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไปคุณอาจจะตัดสัมพันธ์แล้วบอกเขาว่าถ้าจะไปก็ไม่ต้องกลับมาไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้าขอให้เราจบกันด้วยดีคุณกับเขาตอนเลิกกันต่างคนก็ต่างเจ็บปวดร้องไห้ระบมขมขื่นมาวันนี้นะคะในวันที่เขาไปเจอเวรกรรมเจอการกระทำที่มันรุนแรงทิ่มแทงเขาไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำของคนที่3คนที่4ที่เขาไปเลือกนั้นไม่จริงใจหลอกลวงหรือว่าแบบหาคนมาหลอกเงินเขานู่นนี่นั่นตอนนี้เขารู้แล้วเขารู้ซึ้งถึงความเจ็บปวดที่เคยทำกับคุณแล้วแต่เขาจะกล้าบอกใครอ่ะเขาก็ได้แต่เงียบนั่งหน้าเน่าเล่าเรื่อง ปลอมให้คนอื่นฟังแบบไม่กล้าบอกความจริงกับใครต่อใครหรอกว่าแบบ คนที่เขาไปดิวอยู่ไปคบอยู่ไปเลือกอยู่นั้นใจร้ายใจดำใจไม้ไส้ระกำกับเขานะคะตอนนี้สิ่งที่เขาอยากบอกคุณก็คือให้เธอดูแลตัวเองนะเราอะเจ็บมากๆเลยเราเสียใจมากๆเลยวันนี้เวรกรรมมันทำให้เราเจ็บปวดเราโดนทิ้งเราโดนกระทำเราโดนทำลายเราโดนหลอกโดนคนแบบว่ารังแกแต่เขาก็บอกใครไม่ได้อยากให้นางฟ้าสื่อสารผ่านไปให้คุณรู้ว่าตอนนี้มีคนคนหนึ่งคนเก่าที่คุณเลิกลาตัดจบกว่าจะ move on ได้กำลังเจ็บปวดเพราะโดนทำในเหมือนที่เขาเคยทำกับคุณนะคะเวรกรรมมัน ตามเขาแบบติดจรวดเลยตอนนี้เขากินไม่ได้นอนไม่หลับเขาอาจจะหมดตัวอาจจะป่วยอยู่หรือบางคนอาจจะแบบว่าถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าไปรับรู้เรื่องราวที่มือที่3มือที่4กระทำรังแกกับเขานะคะ คุณเจอมาเท่าไหร่เขาอาจจะเจอมากกว่าคุณมา2เท่า3เท่าคนที่มาหลอกให้เขารักแล้วก็ทิ้งเขาหรือว่าไปมีคนอื่นคบซ้อนเนี่ยตอนนี้นะคะเขาอยากบอกว่าเขาอยากจะกรี๊ดอยากจะแบบว่าบางคนนะคะซึมเศร้าถึงขั้นแบบอยากจะลาโลกเลยแต่ว่าคนคนนี้นะคะก็ยังอยากจะขอโทษอยากขอกลับมาแล้วก็อยากให้คุณแบบเข้าใจอยากให้คุณเห็นน้ำตาของเขารับฟังเขาไม่อายเลยที่จะพูดบอกกับคุณว่าเขาเจอสิ่งไหนใดเล่ามาบ้างนะคะนี่คือสิ่งที่เขามองคุณคุณยังคงงดงามยังคงเป็นนางฟ้าในชีวิตเขา ในอดีตคุณอาจจะเคย support ให้เขาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เขาก็ทำให้คุณเสียใจ คุณเลยมองว่าคนคนนี้ไม่ดีพอที่จะอยู่ในชีวิตเราต่อไปแล้ว ตอนนี้เขาก็รู้สึกได้จริงๆว่าเขาดีไม่พอเลยที่จะอยู่ในชีวิตคุณจริงๆ แต่เขาอยากได้พลังบวกอยากได้กำลังใจจากคุณมากๆเลยนะคะ เลข9ราศีกันนะคะ ไปต่อนะคะ ตอนนี้คนที่จบกันไปเลิกลากันไป เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณมีชีวิตที่ดี แต่เขามีแต่ความลำบาก มีแต่อุปสรรคในชีวิต ทำอะไรก็มีอุปสรรคไม่เจริญก้าวหน้าเลย ทำไมคุณน่ะถึงได้เจริญก้าวหน้า อ๋อ นี่นี่เองที่เขาถึงบอกว่าผิดศีลข้อ3มันเป็นแบบนี้นี่เอง เขาผิดศีลธรรม ผิดศีลข้อ3นำพาความทุกข์ใจมาให้คุณในครอบครัวคุณ อยากมีลูก อยากมีครอบครัวใหม่ๆ อยากมีคนดีๆ แต่สุดท้ายคนที่เขาไปดิวอยู่ก็ไม่ได้ดีไปกว่าคุณเลย อาจจะนำพาความทุกข์ใจ ปัญหาที่เขาแบกรับตอนนี้นะคะ มันเป็นปัญหาของคนในครอบครัวของฝั่งนู้นด้วย ไม่ใช่แค่คุณคนเดียว นี่คือเรื่องราวที่ไพ่อยากบอกว่าเขามองคุณยังไงเหรอ เขามองคุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่คอย support เขาในวันนั้น แต่วันนี้ไม่มีคุณอีกแล้ว เขาเหนื่อยมากๆเลย คนคนนี้เหนื่อยมากๆ ต้องแบกรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ 10 ไม้ เป็นตาเหลียโตนแท้ คุณผู้ฟังก็หันมาสวบนางฟ้า เราไม่สงสารหรอกนางฟ้า สิ่งที่เขาทำให้เราเจ็บปวดเสียใจกว่าเราจะ move on มาได้ เราต้องใช้เวลาเป็น 10 สัปดาห์ 10 เดือน บางคนเป็น 1 ปีเลยด้วยซ้ำ ตอนนี้เหรอ เราก็แค่มองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ไม่ห่วงดีกว่า รู้สึกสมน้ำหน้า <laughs> พลังงานคุณผู้ฟังก็เหมือนแบบว่า โอ้ยได้ทีขี่แพะไล่ ล้มแล้วใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะเหยียบให้จมดินไปเลย ไม่ไม่ไม่มันบาป พลังงานคุณผู้ฟังก็คือบอกว่า ก็แล้วแต่เลย มันก็ต้องรับลิ้มรสบ้างอะนะ ความเจ็บปวดมันเป็นอย่างนี้แหละ เธอทำฉัน มันก็แบบว่าเวรกรรมมันตามทัน นี่คือสิ่งที่เขามองคุณว่าคุณสมน้ำหน้าเขานะคะ แต่เขาเหนื่อยมากจริงๆนะจุดๆนี้นะคะ มีคนที่เคยเลิกลากับคุณ เคยทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดด้วยรักสามเศร้ารักซ้อน หรือว่าทำให้คุณทุกข์ใจเรื่องใดก็แล้วแต่ ตอนนี้เวรกรรมมันกำลังตามรั้งตามถึงเขา แล้วเขาเจ็บปวดกว่าคุณเหนื่อยกว่าคุณหลายเท่านะคะ ดูสิ Five of Cups คุณอาจจะดูความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีตุล ราศีพฤษภนะคะ ราศีกรกฎ ราศีมีน พลังงานคือ 5ถ้วยล้มระเนระนาด ไม่เหลืออะไรแล้ว เขาไม่เหลือที่พึ่งอะไรแล้ว ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นที่พึ่งเดียว ถ้าเขาโทรหาคุณ คุณจะรับสายไหมอะ ถ้าเขาโทรหาคุณบอกคุณร้องไห้ร้องห่ม ทางโทรศัพท์ทางไลน์หรือเจอคุณตัวเป็นๆ คุณจะให้โอกาสเขาไหมอะ คุณคงส่งสายตาพิฆาตแล้วเอามือเอื้อมไปข่วนหน้าเขาหยุมหัวเขาแล้วบอกว่าใส่หัวไปจากชีวิตฉันซะ ฉันไม่สงสาร คุณคงจะเกลียดจะโกรธเขามาก สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้คุณคงจะเกลียดจะโกรธเขาสมเพชเวทนาเขามาก แต่ได้โปรดเถอะ เราไม่เหลือใครให้พึ่งแล้ว เธอจ๋า นางฟ้าครับช่วยไปบอกเขาทีว่าให้โปรดได้โปรดใจอ่อนและเห็นใจผมหน่อยนะคะ เขาอยากบอกคุณว่า เธอเราผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว แต่ก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจอะไร ทำฉันเสียน้ำตาขนาดนี้ คุณผู้ฟังไม่ให้โอกาสเลยอ่ะ คุณผู้ฟังมองว่าแบบมันก็ต้องอย่างนี้แหละ มันเท่าเทียม เธอเจ็บฉันเจ็บ ก็เราก็แฟร์นี่คือพลังงานที่เขามองคุณว่า คุณเนี่ยใจร้ายไม่ให้โอกาส แบบไม่ว่าเขาจะแบบนั่งหน้าเน่า เศร้า ร้องไห้ร้องห่ม หรือว่าโทรหาคุณยังไงคุณก็ไม่รับสายไม่คุยไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นคุณจบคุณมองเขาเปรียบเสมือนแบบว่านะอากาศเสียออกซิเจนที่คุณไม่อยากได้แล้วนะคะ ไปต่อนะคะ คนที่จบไปความสัมพันธ์ที่จบไปตอนนี้มองมาที่คุณเขารู้สึกยังไงโอ้อิจฉาจังเลยอิจฉาจังเลยอ่ะคนที่ฉันเคยคบคนที่ฉันเคยรักตอนนี้เธอมีความสุขมีงานการที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีมี passion มี option หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาแต่เขายังนั่งกินข้าวกับไข่ต้มปลากระป๋องอยู่เลยเขามองคุณแล้วเขาก็น้ำตาไหลรินถ้าวันนั้นเขาไม่ทำให้คุณเสียใจวันนี้เราคงได้จับมือไปด้วยกันดูสิเก้าเหรียญนะเขาแบบอิจฉาคนที่มาจีบคุณอิจฉาคนที่ได้เดินใกล้ๆคุณคุณน่ารักคุณใจดีคุณเป็นคนที่สายเปย์มีเสน่ห์ friendly แล้วคุณเป็นคนที่สวยเลือกได้หล่อเลือกได้วันนี้ทำไมนะเขาถึงได้รู้สึกเสียดายคุณขนาดนี้ตอนนี้เขามองคุณคือคุณเลอค่าคุณน่ารักเขาหึงเขาหวงเขาแอบหวงหากแม้ว่าเขาเป็นแฟนเก่าคนเก่าที่คุณไม่สนใจไม่แยแสนะคะเขาอยากบอกว่า กลับมาได้ไหมอ่ะให้เรามาเป็นทาสรักเป็น choice เป็นตัวเลือกของเธอก็ได้เรารู้แล้วว่าไม่มีใครดีแสนดีเท่าเธอเลยเธอแสนดีที่สุดคุณอาจจะเคยแบบให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างมาวันหนึ่งคุณหยุดให้เขาเลยรู้สึกแบบจุกนะคะที่เขาต้องเหนื่อยต้องแบกรับปัญหา เขารู้สึกว่าตอนนี้ไม่มีคุณคอยดูแลคอย support คอยห่วงใยคอยถามว่ากินข้าวกับอะไรเหนื่อยไหมอาบน้ำหรือยังนอนหรือยังฝันดี good night สิ่งที่คุณดีๆเคยทำมันไม่มีอีกแล้วคนที่เขาไปดิวอยู่ไปคบอยู่ไม่โรแมนติกไม่น่ารักไม่สะอาดไม่เป็นแม่ศรีเรือนไม่เป็นอะไรที่ต้องตาต้องใจหรือแม้กระทั่งเรื่อง passion 18 บวกที่เขาคิดว่ามันดีมันเลิศกลิ่นใหม่ก็ไม่ได้ดีเหมือนคุณเลยนี่คือสิ่งที่เขามองคุณคืออยากได้คืนน่ะได้โปรดสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ไม่มีเธอปัญหาในชีวิตตอนนี้มันรุมเร้าเขามากเลยนะคะนี่คือสิ่งที่เขามองคุณคือคุณดูดีคุณดูดีเขาหวงเขาอยากได้คุณคืนนะคะส่วนคุณผู้ฟังก็บอกฉันไม่อยากได้แกพอแล้วคุณผู้ฟังก็เกลี้ยวกล่อมดุดันใส่เขาคุณผู้ฟังกว่าจะ move on มาอยู่ถึงจุดนี้ได้คุณผู้ฟังก็เสียน้ำตากับคนคนนี้มามากนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีเลข 13 16 19 นะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิ คนที่จบไปความสัมพันธ์ที่มันจบไป ใจแตกแหลกสลาย ตอนนี้มองมาที่คุณเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับไปทำตัวใหม่ เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาอยากกลับมาขอโอกาส เขาจะเกิดธาตุลมนะคะ ลมเมถุนตุลกุม เขารู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เขารู้สึกว่าอยากเปิดเพลงพี่ป้างให้คุณฟัง เขาต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เพื่อให้คุณกลับมาแบบเห็นใจเขา เขาอาจจะเกิดปีมะเมีย ปีมะโรง ปีไก่ ปีงู ปีหนูนะคะ ปีหมู ปีลิงนะคะ ปีกระต่าย คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ เขาสำนึกผิดแล้ว อย่าด่าเขาเยอะ เขาสำนึกผิดแล้ว เขารู้สึกผิดแล้วเขาอยากจะรวบรวมความกล้า รวบรวมความกล้ากลับมาง้อคุณ กลับมาขอโอกาสคุณ อัศวินถือถ้วย ใช่ ส่องกระจกโกนหนวดโกนเคราฟิตหุ่นฟิตหุ่นให้คุณแบบว่ากลับมารักเขาหลงเขาจะทำได้ไหม คุณจะสนใจ คุณจะเปิดใจให้เขาได้ไหม ตอนนี้เพราะว่าเขามองว่า ใครต่อใครเนี่ยก็จ้องจะสวบจ้องจะอยากได้คุณไปแบบครอบครองเขาเลยแบบอุ้ยไม่ได้แล้วทำไงดีอะต้องหาเวลากลับมาแบบนัดคุณเจอสักครั้งหนึ่งหรือว่าถ้าคุณรับสายเขาอะเขาจะทำให้คุณรู้สึกดีมากๆนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณแล้วก็รู้สึกกับคุณตอนนี้นะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นแฟนเก่าที่เขาต้องกลับมาทวงคืนพื้นที่ทวงบัลลังก์ความรักจากคุณนะคะ ส่วนคุณผู้ฟังก็แบบฉันไม่เอาแกพอแล้ว <laughs> พลังงานคุณผู้ฟังก็แบบไม่อะฉันสวยเลือกได้ทำไมฉันต้องเลือกของเก่า นาฬิกาเรือนเก่าหนังสือเล่มเก่าอ่านไปก็น่าเบื่อรู้จุดจบอยู่แล้ว คุณผู้ฟังมองเขาแบบโอ้ไม่ให้ค่าเขาเลยนะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานพี่ไพ่ดูซิคนที่จบกันไป คนที่เลิกลาหยุมหัวสวบกันในวันนั้นจบกันแล้ว ตอนนี้หันมามองที่คุณเขามองคุณยังไง โอ้เขามองว่าคุณเนี่ย แบบ ไม่ว่าเขาจะทำยังไงทุกวิถีทางคุณก็ไม่ให้โอกาสเขา หากแม้ว่าเขากลับมาก็เป็นได้แค่แฟนเก่าคนเก่าคนเคยๆหรือกัลยาณมิตรหรือเป็นเพื่อนก็ได้ แต่คุณไม่เอาเขาในรูปแบบคนรักแฟนหรือว่าคู่ชีวิตอีกแล้ว หากแม้ว่าคุณกับเขาเลิกลากันแบบจบกันไม่ดีนะคะ คนคนนี้ต่อให้มาอ้อนวอนคุกเข่าแบบจะยอมให้คุณสั่งและตัดสินยังไง คุณก็คงเหมือนไม่อยากคุยกับเขาไม่เอาเขาแล้วนะคะห้าดาบราศีพฤษภอยากบอกว่าเธอจริงหรอเราก็มีข้อดีนะ มองข้อดีเราหน่อยสิ คุณผู้ฟังก็แบบข้อดีก็มีแต่ว่าข้อเสียเยอะมากไม่เอาค่ะ <laughs> พลังงานคุณผู้ฟังก็แบบนี้เลยนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิพลังงานพี่ไพ่ก็โหดเหี้ยมเหลือเกินเลยโหดเหี้ยม สั่นสะเทือนหัวใจเขามากเขามองว่าคุณแบบไม่ให้โอกาสเขาทุกช่องทางไปต่อนะคะ ดูซิ คนที่จบกันไปตอนนี้มองมาที่คุณเขารู้สึกยังไง Two of Pentacles เขารู้สึกว่าคุณเก่งคุณบริหารชีวิตเก่งแต่เขายังประคองความสัมพันธ์ไม่ได้เขายังบริหารชีวิตไม่ได้เรื่องเงินก็มีปัญหาตอนนี้หมุนเงินไม่ทันอ่ะคุณมีเขากู้สัก 2,000 ไหมคุณผู้ฟังก็แบบนี้เก่ายังไม่จ่ายเลยจะมาเอาใหม่แล้วคุณผู้ฟังเหมือนแบบเอือมละอาเบื่อหน่ายคนคนนี้มากแต่คุณผู้ฟังก็เหมือนแบบ ฮ่าเหนื่อยใจจังเลยอะทำไมไพ่มันถึงได้ตรงแบบนี้นะคุณผู้ฟังไม่อยากดีลความสัมพันธ์กับคนเก่าแฟนเก่าแล้วพอแล้วคนคนนี้อาจจะเกิดราศีกุมนะคะที่อยากกลับมาเขานะคะเหนื่อยมากเลยตอนนี้ชีวิตเขาปัญหาอุปสรรคเยอะแล้วก็หมุนเงินไม่ทันนะคะ เขามองมาที่คุณอะคุณดูรวยดูสวยดูแพงอะยืมสัก 2,000 ได้ไหมอะเดี๋ยวสิ้นเดือนใช้ <laughs> พลังงานเขาแบบกวนประสาทมากอะ <coughs> เขารู้ว่าที่คุณไม่รับสายไม่คุยกับเขาเพราะว่ากลัวว่าคุณจะใจอ่อนเขารู้เขาก็เลยแบบว่ามากวนประสาทคุณดูสิ The Star คุณอาจจะดูความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีกุมหรือตัวคุณเองอาจจะเป็น The Star ตอนนี้มองมาที่คุณคุณมีชื่อเสียงคุณอาจจะไปเป็นยูทูบเบอร์ไปค้าขายออนไลน์หรือว่ามีแสงในแบบว่าโลกโซเชียลเขาก็เลยมองว่าแบบอุ๊ยถ้ากลับมาหาคุณเนี่ยเกาะแสงของคุณคงจะดีดีนะพลังงานคนคนนี้นะคะมองคุณเลอค่า luxury premium เข้าถึงยากลึกลับแล้วก็หวงพื้นที่ส่วนตัวและที่สำคัญใครต่อใครก็อยากจะสอยคุณนะดูสิสรีระส่วนทรงองค์เอวทุกสิ่งอย่างที่เขาเคยสำรวจมาเขาไม่อยากให้ใครสำรวจเลยคนคนนี้นะคะมองว่าคุณคือแฟนเก่าที่เขาหวงเขาจะเอาคืนเขาอยากได้ส่วนคุณผู้ฟังก็ผลักไสไล่ส่งเขาทุกกรณีเลย สิ่งที่เขามองมาที่คุณตอนนี้คนที่จบไปแฟนเก่าคนเคยคนในอดีตอยากบอกว่าเธอเหมือนแสงเดือนแสงดาวในชีวิตเรานะเธอดูมีตังอยู่ลำพังไม่ดีหรอกให้เรามาเป็นองครักษ์พิทักษ์เธอไหมคุณผู้ฟังก็เหมือนแบบว่าพอได้แล้วฉันไม่อยากฟังเดี๋ยวฉันปิดคลิปนะนางฟ้ายัดเยียดแฟนเก่าให้อยู่นะ <laughs> พลังงานคือบอกว่าเขาอยากบอกว่าเชื่อนางฟ้าเถอะนะอย่างน้อยให้โอกาสเราก็ยังดีให้มาเป็นองครักษ์พิทักษ์เธอขับรถถือร่มหรือว่าป้อนข้าวป้อนน้ำเธอไม่ฉันอยู่ได้คุณผู้ฟังก็สวนกลับว่าฉันอยู่ได้อยู่สวยๆของฉันแล้วไงใครแคร์พลังงานคือตอนนี้เขามองคุณผู้ฟังเหมือนแบบว่าแล้วไงใครแคร์คุณไม่แคร์เขาเลยไม่สนใจเขาเลยเขาก็เลยเศร้าใจเสียใจเดียวดายอาดูรสิ้นสูญแล้วทุกๆสิ่งเพราะว่าไม่สามารถที่จะกลับมาสอยคุณได้คุณเป็นแสงเดือนแสงดาวในชีวิตคนอื่นคุณแพรวพราวสุขสกาวในฟากฟ้าไปแล้วคุณอาจจะเป็นคนดังคนเด่นในสายตาผู้คนรอบข้างไปแล้วตอนนี้เขาก็เป็นได้แค่คนเก่าหน้าเน่าที่คุณไม่เอาแล้วนะคะนี่คือเขามองคุณเลอค่า luxury แล้วก็ แสนดีที่สุดแล้วที่เขาเคยมีแฟนมานะคะ แต่เขาก็รู้ตัวว่าตอนนี้เขาต่ำเตี้ยเลี่ยดินต่ำต้อยด้อยค่า ไม่เหมาะสมกับคุณเลยทุกกรณี เขาได้แต่เฝ้าวิงวอนกินข้าวอาบน้ำตาว่าสักวันหนึ่งคุณจะสงสาร แล้วก็ให้โอกาสเขานะคะ happy happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ